ดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเอาเกี่ยว หญ้าข้าวนกออกยังไม่เสร็จค่ะเพื่อนๆทำอยู่นี่แหละยังไม่เสร็จค่ะทำตรงนั้นนิดตรงนี้หน่อยก็เลยไม่เสร็จสักที อันนี้เป็นบ่อหอยขมนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราต้องเกี่ยวออกให้หมดนะคะ เพราะว่าปีหน้าถ้าเกิดเอาหอยขมมาปล่อยน่ะถ้ารกเกินไปหอยขมจะไม่อยู่เนาะเพื่อนๆเนาะ ก็ต้องทำให้เขาเป็นๆเนาะ ถ้าเป็นๆเขาก็จะ เราจะมีหอยขมเนาะเพื่อนๆปกตินี่ได้หอยขมเยอะนะคะแต่ว่าปีนี้ได้น้อยเห็นไหมในเปลือกเขา มันรกเกินไปค่ะ หนูก็จะมาแอบอยู่แถวนี้แหละถ้าเกิดว่าเราไม่เอาออก ก็เลยต้องเอาออกเนาะเพื่อนๆเนาะ เอาออกให้หมดค่ะ หนูมาเจาะกินหอยขมหมด ถ้าจะเกี่ยวกองเอาไว้กองเอาไว้เดี๋ยวเอาไปคุมต้นมะเขือเนาะเพื่อนๆเนาะ ต้นมะเขือก็ยังคุมไม่เสร็จค่ะ นี่นะบ่อหอยขมรกอย่างนี้ไม่ได้นะคะเดี๋ยวน้ำมาก็ ถึงเวลาปล่อยหอยขมแล้วก็ตรงนี้จะรก หอยขมก็จะไม่อยู่นะ งั้นเราก็ต้อง เอาออกเกี่ยวออกเนาะเพื่อนๆ ช่วงกลางวันก็ ถางสวนได้นิดหน่อยร้อนมากก็เลยพักค่ะ ช่วงเย็นถึงได้มาทำ ตรงนี้ ต้องรีบทำนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าลงนาแล้วน่ะ มันก็จะไม่มีเวลาทำตรงนี้เนาะเพื่อนๆเนาะ เกี่ยวออกค่ะ อันใหม่ก็เกิดขึ้นมาแล้วนะคะหญ้าข้าวนกเนี่ย เกิดมาเต็มเลย ข้อดีก็คือเรามีวัชพืชเอาไว้คุมเนาะมีฟางเอาไว้คุมสวนเนาะเพื่อนๆเนาะ ข้อเสียก็คือเราไม่ได้หอยขมได้หอยขมน้อย ว่ารกเกินไป หอยขมไม่อยู่ค่ะรกๆเนี่ย หนูจะมาอยู่แทน นะหอยขมปีที่แล้ว หนูเจาะ กิน มันรก เลยปีนี้ไม่ได้หอยขมเยอะเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าหนูกินหมดรกเกินไป ปีที่แล้วเอาออกไม่หมดเนาะเพื่อนๆ ปีนี้ก็เลยต้องเอาออกให้หมดค่ะ ทำไปเรียนรู้ไปเนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้าไม่เรียนรู้ก็ไม่ได้ อย่างที่ตั้งใจเอาไว้ ต้องเป็นแปลนอย่างนี้เลย เดี๋ยวพอน้ำมาก็ เอาหอยขมมาปล่อยเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่แต่หอยขมตัวใหญ่ๆพันธุ์เกษตรเปลือกบางนะคะที่เอามาปล่อยอ่ะนะเห็นไหมเนี่ย เนี่ยเห็นหรือเปล่าคะเนี่ยโอ้โห เสียดายมากเลยหนูมาจัดการเขา รกเกินไป นี่แหละค่ะทำความสะอาดอย่างนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ถ้าเกิดจะเลี้ยงหอยขมบ่อต้องสะอาดนะคะ บ่อต้องสะอาดค่ะถ้าไม่สะอาดก็หนูมาเจาะ หมดเลย กองเอาไว้ก่อนเนาะ บริเวณก็กว้างเหมือนกันนะคะที่เราเลี้ยงหอยขมเนี่ย ได้หอยขมเยอะเหมือนกันนะเพื่อนๆ แต่ละปี แต่ก็ยังไม่พอเนาะไม่พอต่อความต้องการเนาะเพื่อนๆงั้นปีนี้ก็เลยต้อง มาจัดการกับปัญหาเนาะ เรารู้ว่าปัญหาเกิดเพราะอะไรเพราะว่ามันรก ที่เราจัดการไม่ทันเนาะเพื่อนๆเนาะ ปีหน้าจะได้ หอยขมเยอะๆหน่อย ปีนี้ได้น้อยเกินไป ไม่พอค่ะไม่พอต่อความต้องการ โอเคค่ะเพื่อนๆพามาทำความสะอาดบ่อหอยขมเนาะบ่อหอยขมต้องเกลี้ยงๆเนาะ ไม่เหมือนบ่อหอยปังเนาะเพื่อนๆบ่อหอยปังบ่อหอยเชอรี่เนี่ยรกได้เพราะว่าเขากินหญ้า โอเคเพื่อนๆคลิปหน้าค่อยเจอกันนะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ